บาราบัสจึงเป็นเหมือนตัวแทนของสิ่งที่เราอยากให้เป็น แล้วหลายครั้งเองเราก็เลือกปล่อยบาราบัสในแต่ละวัน แทนที่เราจะเลือกปล่อยพระเยซู แล้วเรากลับเลือกที่จะตรึงพระเยซูในทุกวัน ให้เรามาใคร่ครวญพระคัมภีร์ตอนนี้ร่วมกันนะครับ
CGN Thai.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Living Life นะครับ รายการที่เราเองจะมาใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้า ฟังเสียงของพระเจ้าในแต่ละวันนะครับ ผมอาจารย์จักรพันธ์ แกล้วกล้า ขออนุญาตพาพี่น้องได้เข้าเฝ้าพระเจ้า และใคร่ครวญพระคัมภีร์ร่วมกันในมัทธิวบทที่ 27 ข้อ 15 ถึงข้อ 26 นะครับ
มัทธิวบทที่ 27 ข้อ 15 ถึง 26
ในช่วงเทศกาล เป็นธรรมเนียมที่เจ้าเมืองจะปล่อยนักโทษคนหนึ่งตามที่ฝูงชนต้องการ เวลานั้นมีนักโทษอุกฉกรรจ์อยู่รายหนึ่ง ชื่อบาราบัส เมื่อทุกคนมาประชุมพร้อมกันแล้ว ปิลาตก็ถามเขาทั้งหลายว่า พวกเจ้าต้องการให้เราปล่อยคนไหน บาราบัส หรือเยซูที่เรียกว่าพระคริสต์ เพราะท่านรู้แล้วว่า พวกเขามอบตัวพระองค์ไว้เพราะความอิจฉา ในขณะที่ปิลาตนั่งว่าราชการอยู่นั้น ภรรยาของท่านใช้คนมาเรียนว่า อย่าพัวพันกับเรื่องของคนชอบธรรมนั้นเลย เพราะว่าวันนี้ดิฉันไม่สบายใจมาก เนื่องด้วยความฝันที่เกี่ยวกับคนนั้น แต่พวกหัวหน้าปุโรหิต และพวกผู้ใหญ่ก็ยุยงฝูงชนให้ขอปล่อยบาราบัส และประหารพระเยซูเสีย เจ้าเมืองจึงถามพวกเขาว่า ในสองคนนี้ พวกเจ้าจะให้เราปล่อยคนไหน พวกเขาตอบว่า บาราบัส ปิลาตจึงถามว่า ถ้าอย่างนั้น เราจะทำอย่างไรกับเยซูที่เรียกว่าพระคริสต์ พวกเขาพากันร้องว่า ให้ตรึงที่กางเขน เจ้าเมืองถามว่า ตรึงทำไม เขาทำผิดอะไร แต่พวกเขายิ่งร้องว่า ให้ตรึงที่กางเขน เมื่อปิลาตเห็นว่าไม่ได้การ มีแต่จะเกิดความวุ่นวาย ท่านจึงเอาน้ำมาล้างมือต่อหน้าฝูงชนแล้วกล่าวว่า เราไม่มีความผิดเรื่องความตายของคนนี้ พวกเจ้าต้องรับผิดชอบเอาเองเถิด ฝูงชนทั้งหมดก็ร้องว่า ให้ความผิดเรื่องความตายของเขา ตกอยู่กับเราและลูกๆของเรา ท่านจึงปล่อยบาราบัสให้พวกเขา และเมื่อโบยตีพระเยซูแล้ว ก็มอบตัวให้ตรึงไว้ที่กางเขน
มาถึงตอนนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่พระเยซูคริสต์เนี่ย ถูกสอบสวน แล้วก็ถูกส่งให้ปิลาต และแน่นอนเมื่อมาถึงปิลาตสืบสวนแล้วไม่พบหลักฐานใดๆที่พระเยซูจะทำผิด แล้วก็มองว่าเป็นเรื่องของการที่นักการศาสนายิว เวลานั้นน่าจะอิจฉาพระเยซูที่โด่งดังหรือว่ามีชื่อเสียงกว่าเป็นที่ชื่นชอบของประชาชนมากกว่า ในเมื่อปิลาตไม่พบความผิดอะไรของพระเยซูในพระคัมภีร์ที่เราได้อ่านไปเนี่ย ปิลาตก็เลยคิดว่าเขาไม่ควรที่จะลงโทษคนที่ไม่ได้ทำผิด แต่ทีนี้ปิลาตจะหาทางออกอย่างไรในเมื่อ นักการศาสนาของยิวเนี่ย ก็ระบุ ว่าพระเยซูทำผิดแม้ว่าไม่มีหลักฐานก็ตาม ปิลาตก็เลยคิดว่า อย่างนี้ดีกว่างั้นเราโยนประเด็นนี้ให้ประชาชนตัดสิน เพราะปิลาตประเมินว่า อย่างไรก็ตามเนี่ยพระเยซูก็เป็นฮีโร่ของประชาชน แนวโน้มประชาชนน่าจะโหวต ให้เลือกปล่อยพระเยซูมากกว่าบาราบัสเวลานั้น แต่พี่น้องครับปิลาตประเมินผิดครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว ถ้าในบริบทประวัติศาสตร์เวลานั้นเนี่ย ประชาชนเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยคาดหวังว่าพระเยซูจะเป็นพระมาซีฮา ที่จะนำพวกเขาเนี่ยกบฏต่อโรม แล้วก็ปลดปล่อยพวกเขาจากการยึดครองหรือการกดขี่ของโรม แต่พระเยซูเป็นพระมาซีฮาจริงครับแต่พระองค์ไม่ได้ลงมาปลดปล่อยในแง่การเมืองแต่พระองค์ลงมาปลดปล่อยด้านจิตวิญญาณแทน เมื่อประชาชนคาดหวังเหล่านี้แล้วประชาชนไม่ได้เนี่ย ประชาชนจึงโฟกัสไปที่บาราบัสซึ่ง บาราบัสเนี่ยพระคัมภีร์บอกว่าเขาเป็นอะไรครับเป็นพวกชาตินิยมสุดโต่ง เขาฆ่าคนเนี่ยเพราะว่าเขากบฏต่อโรม ดังนั้นบาราบัสจึงเป็นเหมือนฮีโร่ในสายตาของประชาชน จึงไม่แปลกเมื่อเขาถามประชาชนว่าจะให้ปล่อยใคร เขาจึงเลือกปล่อยบาราบัสเพราะบาราบัสเป็นเหมือนฮีโร่ของเขา ทำตามสิ่งที่เขาคาดหวัง จะเป็นเหมือนกับกึ่งเป็นมาซีฮาในสายตาของเขา พี่น้องครับ แม้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการเลือกตรึงพระเยซูคริสต์ และไม่ปล่อยพระเยซูไปเลือกบาราบัสจะเป็นเหตุผลทางการเมืองแต่แล้วเมื่อเราเจาะลึกเข้าไปในใจของประชาชนที่โหวตเลือก พระเยซูในเวลานี้ให้พระเยซูถูกตรึงแล้วเลือกบาราบัสในเวลานี้กำลังสะท้อนถึงความผิดหวังที่เขามีต่อพระเยซู กำลังสะท้อนถึงว่าการที่เขามองว่าพระมาซีฮาที่จะมาช่วยเขาจะต้องมาช่วยในรูปแบบนี้จะต้องมาในสภาพของนักรบแข็งแกร่ง ต่อสู้กับโรมในแบบที่เขาเข้าใจ แต่เมื่อพระเจ้าไม่ได้มาแบบที่เขาคาด เขาจึงผิดหวัง พี่น้องครับแล้วเขาก็เลือกบาราบัสซึ่งเป็นผู้นำที่เขาคิดว่านี่แหละ เป็นแบบที่เขาคาดหวัง หลายครั้งเองเป็นไปได้ไหมครับ เราเลือกบาราบัสและบาราบัสเป็นตัวแทนของสิ่งที่เราอยากจะให้พระเจ้าเป็น แล้วก็ตอบเราในแบบที่เราต้องการโดยไม่รู้ตัวแล้วเราก็เลือกตรึงพระเยซูโดยที่เราไม่รู้ตัว ในยามที่เราไม่ได้สิ่งที่เราต้องการ ในยามที่เรามองว่าบาราบัส หรือว่ามาซีฮาที่จะมาปลดปล่อยเราเนี่ยจะต้องมาในรูปแบบนี้ เราบอกว่าหนี้สินเนี่ยปีนี้ขอพระเจ้ามาช่วยปลดปล่อยเราเชื่อว่ารูปแบบการตอบคำอธิษฐานการช่วยกู้ของพระเจ้าจะมาในรูปแบบเหล่านี้ แต่ว่าแล้วเราก็กำหนดรูปแบบการปลดปล่อยของพระเจ้าเหมือนกับยิวกลุ่มนี้เหมือนกับประชาชนกลุ่มนี้ ทำไมพระเยซูไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคาดหวัง ทำไมพระเยซูไม่พาเขาออกรบสู้กับโรม ชาวยิวกลุ่มนี้กำหนดรูปแบบของพระมาซีฮาในชีวิตของเขา แล้วเลือกที่จะปล่อยบาราบัส แล้วตรึงพระเยซู คำถามมาถึงตรงนี้อะไรคือบาราบัสในชีวิตของท่าน อะไรคือรูปแบบที่ท่านกำหนดว่าพระเจ้าจะต้องมาช่วยกู้ในชีวิตของท่าน แล้วหลายครั้งเองท่านเลือกบาราบัสแล้วท่านก็ตรึงพระเยซูโดยไม่รู้ตัวในแต่ละวัน หลายครั้งเองวันนี้อยากให้เราทบทวนตัวเราดูนะครับว่าวันนี้มีสิ่งใดที่เราเอง เลือกที่จะทำตามใจของเรา เลือกที่จะให้พระเจ้าเข้ามาช่วยในรูปแบบที่เราต้องการ แล้วเราตรึงพระเยซูให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกันดีไหมครับเวลานี้ขอพระเจ้าช่วยเรา วันนี้ขอพระเจ้าให้เราเองอย่า วางความคาดหวังแบบมนุษย์ไว้ในการรูปแบบของการปลดปล่อยของพระเจ้าให้เราอธิษฐานพระเจ้าร่วมกันนะครับข้าแต่พระเจ้าวันนี้เราขอบคุณพระองค์ ขอพระเจ้าทรงเมตตาเรา ให้เราไว้วางใจพระองค์ และเรารู้ว่า พระเจ้าพระองค์มีรูปแบบหรือแผนการของพระองค์ หลายครั้งเองเราพยายามกำหนดการช่วยกู้ของพระเจ้าเราพยายามกำหนดการปลดปล่อยของพระเจ้าเรากำหนดพระมาซีฮาในรูปแบบของเราในอุดมคติของเราตามความปรารถนาของเราพระเจ้าแล้วทำให้เราหลายครั้งเราเลือกบาราบัสในชีวิตของเรา ตามที่เราต้องการ พระเจ้าขอพระองค์เมตตาให้วันนี้เราถ่อมใจเรายอมจำนนพระเจ้าให้เราเรียนรู้จักพระองค์ในทุกทางในทุกรูปแบบที่เกิดขึ้นเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเอเมนอยากเชิญชวนพี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตามรายการ CGN TV ไทยนะครับผ่าน YouTube แล้วก็ Facebook ของท่านได้หรือแสดงความคิดเห็นแบ่งปันพระพรมาทางช่องทางคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับและในโอกาสนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรผ่านรายการต่างๆของ CGN TV ไทยผมอยากหนุนใจพี่น้องว่าถ้าเราสามารถมีส่วนที่จะถวายได้แล้วก็มีส่วนสนับสนุนทาง CGN TV ไทยเพื่อจะเป็นพระพรต่อสังคมไทยต่อไปขอพระเจ้าอวยพรครับ